สวัสดีครับผมแจ็คประทายนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง วันนะครับที่ผมจะนำเครื่องรางอีกแล้วนะครับ มาให้ทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับ มีดนะครับ เป็นเครื่องรางของขลังที่แบบ <coughs> ไม่ต้องพูดถึงครับว่า สุดยอดของสุดยอดครับเครื่องรางนะครับนั่นคือมีดหมอนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำมาทุกท่านนะครับมารู้จักนะครับ ยังไงใครเข้ามาครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยครับ เราก็มาดูกันนะครับสำหรับนี้นะครับ นี่คือมีดหมอนะครับ ปีนี้นะครับ ซึ่งเป็นทางวัดสะสองตอนนะครับเหลือท่านอาจารย์มนัสนะครับ เป็นผู้จัดสร้างนะครับ ผม โดยได้หลวงพ่อนะครับ เมตตาปลุกเสกอธิษฐานจิตให้นะครับผม วัดสะสองตอนนะครับ มีพระอาจารย์มนัสนะครับ เป็นเจ้าอาวาสอยู่นะครับ ซึ่งเป็นทางวัดหลวงพ่อที่อุปถัมภ์อยู่ตอนนี้นะครับผม ซึ่งรุ่นแรกของทางวัดที่ออกมานั่นก็เป็น เหรียญบารมี10ทิศนะครับ หรือที่เขารู้จักกันในตะกร้อยังตันนะครับผม ตอนนี้ก็ดังเป็นระดับตำนานไปแล้วนะครับผมอีกรุ่นหนึ่งออกมานั่นคือเลดพยัคฆ์เงินล้านนะครับ เลดพยัคฆ์เงินล้านนี่ตอนนี้ก็ ถือว่า ยังพอหาได้นะครับ ประสบการณ์นี้ไม่ต้องพูดถึงครับ ล้นเหลือครับผม แล้วมานะครับ รอบนี้นะครับ ถือว่าแบบ โอ้ยสุดๆครับ ใครไม่มีไม่ได้นะครับ นั่นก็คือมีดหมอนะครับ โดยมีดหมอเนี่ย จะสร้างอยู่3รูปแบบนะครับ จะมี เป็นมีดปากกานะครับ ที่ผมมีวันนี้นะครับ ที่ผมจะให้ดูวันนี้นะครับ มีอยู่3ขนาดนะครับ แล้วก็เป็น5นิ้วด้ามเสือแกะนะครับ อันนี้จะหายากครับณตอนนี้นะครับ แล้วก็มีดคู่นะครับ มีดแฝดนะครับ นี่นะครับ โดยมีดรุ่นนี้นะครับ จะทำการปลุกเสก3วาระนะครับ ตามที่ผมทราบมานะครับ คือปลุกเสก3วาระนะครับ โดยจะมีนะครับปลุกเสกนะครับ จะมี หลวงพ่อไฉนครับ ปลุกเสก1วาระนะครับ วาระที่2จะเป็นของอาจารย์แจ็คนะครับ บ้านสอพายพยัคฆ์ดำนะครับลพบุรีนะครับ เป็นลูกศิษย์เอกของหลวงพ่ออีก1คนนะครับ พ่อเสือดำนะครับ ก็เป็นวาระที่เป็นวาระครั้งที่2นะครับ แล้วก็ครั้งที่3นี่เป็นของอาจารย์บอยครับพรหมเทวาอยู่ที่ กลางดงนครราชสีมานะครับ พ่อเสือขาวนะครับ อาจารย์บอยนะครับ เป็นลูกศิษย์เอกของหลวงพ่ออีกหนึ่งท่านนะครับผม ก็ปลุกเสก3วาระนะครับผมก็จะมี มีดปากกานะครับ อันนี้ให้ดูก่อน อันนี้มีดปากกานะครับ ปั๊บโอเค มีดปากกานะครับก็จะ นี่ครับ ชื่อหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับนี่ ดามฝักนะครับเดี๋ยวเราดึงมา ดึงออกมาข้างในก็จะเป็น เดี๋ยวไม่ชัดกัน นี่ครับ เป็นเสือหัวขาดนะครับตัวที่3หรือเปล่าไม่แน่ใจใช่ครับ นี่ครับ มีฝั่งหนึ่งนะครับ จะสลักไว้เป็นหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ โดยมีดเล่มนี้นะครับจะ run number ทุกเล่มนะครับ เล่มนี้นะครับเป็น212นะครับ เราได้มีดมานะครับอีกหนึ่งนะครับเป็น trick นะครับแนะนำนะครับที่รู้จักกันมานะครับ อย่าลูบ คมมีดอย่างนี้นะครับ สำหรับคนที่มีของของจะหลุดนะครับ ผมได้ยินมานะครับอย่าลูบได้มีดมาเปิดมาเราอย่าลูบอย่างนี้นะฮะ ใช่ครับอันนี้คือ มีดปากกานะครับ อีกหนึ่งเป็น5นิ้วนะครับ5นิ้วด้ามเสือแกะนะครับด้ามเสือแกะจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ เล่มนี้นะครับ ตอนนี้หายากนะครับ ถึงแม้จะเพิ่งออกมานะครับเพราะว่าหวงแหนกันมากนะครับ เหมือนเดิมครับนี่ครับ เสือกระโจนครับ5นิ้วนะครับนี่เล่ม5นิ้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับ หลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ2294นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูทีละเล่มนะครับเดี๋ยวเรามาดู รายละเอียด ย่อยๆกันอีกนะครับ อีกนึงครับ อันนี้ผมชอบเป็นการส่วนตัวนะครับนั่นคือมีดแฝดนะครับ นี่ครับหนึ่งเล่ม หนึ่งชุดเนี่ยมี2เล่มนะครับ นี่ครับ เวลาถอดก็ดึงทีเดียว2เล่มนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เล่มแรกเป็นเสือนะครับ นี่ นะครับเล่มแรกเป็นเสือนะครับ หลังเป็นหลวงพ่อไฉนเหมือนเดิมนะครับก็ เล่มที่2นะครับ เป็นนาคราชเกี้ยวนะครับ นี่ครับ นาคราชหรือมังกรครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะครับ นี่หลวงพ่อไฉนฉันทสาโรนะครับ ชุดนี้นะครับ number run เหมือนกันนะครับ นี่ครับ376นะครับ วางไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาส่องดูกันทีละเล่มนะครับ เรามาดูปากกาก่อน ปากกานะครับตามที่เห็นครับอันนี้จะมีนี่ก่อนนะครับ นี่โค้ดชอชิงครับชัดเจนครับ โค้ดชอชิงนะครับ1จุดนะครับ run number นะครับ2จุดนะครับ หลวงพ่อไฉน ฉันทสาโร มีดปากกามีอยู่2จุดนะครับ แล้วก็ที่ฝักนะครับก็จะเป็น นี่ครับ หลวงพ่อไฉนนะครับแล้วก็ ยิงทองไปนะครับ เรียบร้อยครับมีดปากกานะครับแล้วก็ดูมีดเสือครับ เสือนี้ ฉันทสาโรตรงนี้นะครับ นี่นะครับเพราะฉะนั้นฉันทสาโรแล้วโค้ดตรงนี้นะฮะ นี่ นะครับ เป็นเหมือนกงจักรนะครับครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ชอชิง นี่ครับเลขครับ294หลวงพ่อไฉนนะครับ ฉันทสาโรนะครับ นี่ครับแล้วก็นี่ก็เป็น แกะนะครับไม่ได้ ตัดมาใส่นะครับนี่แกะทั้งด้ามนะครับ นี่ครับ ต่อไปเป็นมีดแฝดนะครับ เดี๋ยวให้ดูเล่มนี้ก่อนนะครับ นี่เป็นนาคนี่ มังกรหรือนาคราชนี่แหละครับ นี่นะครับ นี่ดูลายมีดนะครับ 376นะครับ นี่นะครับ ผมลืมให้ดูอันที่แล้วนะตรงนี้นะครับ อันที่แล้วด้ามฝักนะครับนี่ครับ5 นิ้วนะครับ ให้ดูอีกรอบนะครับแล้วก็นี่ เป็นเสือหัวขาดครับ นี่ครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นโค้ดเบิ้ลนะครับ นี่นะครับอันนี้มีดคู่นะครับ นี่ครับมีดคู่หรือมีดแฝดนะครับ เวลาใส่ก็ใส่เป็นคู่อย่างนี้ฮะ นี่ ผิดด้าน อย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ด้ามฝักจะเป็น นี่ครับ ชื่อหลวงพ่อนะครับแล้วก็ยันนะครับ นี่ครับ จุ๊บนี่ ด้ามฝักเล่นเล็บ 2.5 ปากกานะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ5 นิ้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีดแฝดจะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมให้ดู เฉพาะมีดนะครับอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่นะครับจะเป็นเสือครับ จะเป็นเสือนะครับเสือหัวขาดนะครับแล้วก็เป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ อย่างนี้นะครับ หนึ่งเล่มนะครับแล้วก็ นี่เป็นเสือหัวขาดเหมือนเดิมนะครับ อีกด้านหนึ่งก็เป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นด้ามแกะเสือนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเล่ม ชุบ นี่นะครับ มีดแฝดก็จะได้2เล่มนะครับ นี่นะครับ ปอกก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมีดหมอหลวงพ่อไฉนนะครับที่วัดสะสองตอนเป็นผู้สร้างนะครับอาจารย์มนัสนะครับโดย ได้หลวงพ่อนะครับเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับแล้วก็พ่อเสือดำนะครับแล้วก็ อาจารย์บอยนะครับพ่อเสือขาวนะครับ ดูจบแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ